สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่สองอย่างค่ะพี่น้อง อย่างแรกก็คือซุปหน่อไม้ส้มนะคะพี่น้อง หนูจะพามาเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้มสไตล์หนูแบบของหนูค่ะ ส่วนอีกเมนูหนึ่งก็คือ ไก่ทอดผงกะหรี่ค่ะ โครงไก่นะคะพี่น้อง โครงไก่ทอดผงกะหรี่ค่ะ สำหรับอันนี้ก็โครงไก่เนาะค่ะ สับล้างให้สะอาดค่ะ ก็ใส่กระเทียมพริกไทยเนาะค่ะพี่น้อง ลงไป แล้วก็ใส่ผงกะหรี่ลงไปค่ะ มันช่วยให้เฮ็ดให้มีความหอมนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วปิดท้ายด้วยแป้งโกกินะคะ หมักทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะพี่น้อง โครงไก่นี่หนูสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง หนูก็สิบอกอธิบายคร่าวๆ สำหรับวิธีทำเนาะค่ะ ก็สิมีส่ำนี้ค่ะ หมักส่ำนี้เลยค่ะพี่น้อง แล้วก็เอามาทอดเหลืองๆ กรอบๆ นะคะ ส่วนจะเฮ็ดให้เบิ่งก็คือซุปหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้อง หน่อไม้ส้มนี่หนูก็สิต้มออกก่อนเนาะค่ะ น้ำหนึ่ง เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเองเนาะค่ะ ซื้อมาเฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดค่ะ ลวกออกน้ำหนึ่งก็ค่อยสิมาซุปให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง ก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ทั้งแฟนเพจแล้วก็ยูทูบนะคะ มีทั้งสองอย่างเลยนะคะพี่น้อง เอาละจ้ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตลวกก่อนค่ะ สลวกออกพอส่ำหนึ่งนะคะพี่น้อง ให้มันล้างอิหยังออกหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าเฮาเอามาซุปนี่ บางคนก็ซุปแบบสดๆ เลยค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดเองเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดเองก็ซุปสดๆ เลย บ่ต้องลวกก็ได้ค่ะ เพราะเฮาฮู้แหล่งที่มานะจ๊ะ สำหรับผู้ใดที่บ่กินหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้อง เมนูนี้สำหรับคนเป็นโรคเกาต์กินบ่ได้เลยค่ะ เทิงหน่อไม้เทิงโครงไก่ค่ะพี่น้อง ก็เบิ่งให้กำลังใจกันเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตต้มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวให้มันหายร้อน หนูจะพามาซุปกันค่ะ เอาละจ้าพี่น้อง หลังจากต้มหน่อไม้ส้มพักไว้ให้หายร้อนค่ะ หนูจะพามาทำค่ะพี่น้อง อย่างแรกที่หนูใส่ลงไปก็คือกระเทียมกีบหนึ่งนะคะพี่น้อง เพราะว่าหนูสิบ่ใส่หลาย ใส่พอให้มีกลิ่นกระเทียมนิดๆ ค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ส้มใส่ลงไปเลย หนูเอามาหั่นหน่อยๆ นะคะพี่น้อง หั่นเป็นชิ้นหน่อยๆ ลงมาอีกหน่อยหนึ่งจ้ะ เอาละค่ะ ผู้ใดมีงา มีหยังก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แต่หนูบ่มีค่ะพี่น้อง หนูก็สิเฮ็ดแบบว่าสไตล์ของหนูนี่แหละค่ะพี่น้อง ตำให้หน่อไม้มันอ่อนก่อนค่ะ ตำให้หน่อไม้อ่อน ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง เข้ากับน้ำปลาแดกปลาร้าเฮาค่ะ มันค่อยสิแซ่บจ้ะพี่น้อง เอาละค่ะ พอหน่อไม้เริ่มอ่อนค่ะ เราก็จะทำการปรุงค่ะ อย่างแรกที่หนูจะใส่ก็คือข้าวคั่วค่ะ ก็คือเฮ็ดซุปทั่วไปล่ะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักปลามักงาก็ใส่ลงไปเนาะค่ะ ข้าวคั่วใส่ลงไปค่ะ ก็ตามด้วยพริกป่น หน่อไม้มันจะมีความเผ็ดความซ่าอยู่แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ก็อย่าใส่หลายค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ส่ำนี้พอค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูจะตัดความเปรี้ยวของหน่อไม้ส้มด้วยน้ำตาลทรายหน่อยนึงค่ะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าหนึ่งกระบวยค่ะ ใส่อีกหน่อยนึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดนึง อย่าใส่หลายเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าหน่อไม้ส้มนะคะ มันจะมีความเปรี้ยว ความเค็ม ความอิหยังของมันล่ะค่ะ เอาละค่ะ เฮาก็ยั่วค่ะ ยั่วให้ข้าวคั่ว ให้พริกป่นเข้ากับหน่อไม้ค่ะ หอมห่วยๆ พี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูจะชิมรสสักหน่อยหนึ่งค่ะ ใส่น้ำปลาอีกหน่อย โอเคค่ะ เราก็จะปิดท้ายด้วยผักที่เฮาซอยไว้ค่ะ ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่ง ใบมะกรูดนะคะ ถึงมันสิบ่มีเนื้อสัตว์นะคะพี่น้อง ถ้าบ่ใส่ผักหมดนี้ก็บ่แซ่บคือเก่าค่ะ บ่มีกลิ่นหอม แล้วหนูก็จะใส่พริกโดดที่หนูซอยไว้ค่ะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวค่ะ คนค่ะ คนเอาก็ได้ เพราะว่าเฮาตำหน่อไม้จนอ่อนนะคะ แซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียวมาคุยเบิ่งบัดนี้ เมนูนี้สำหรับผู้ใดเป็นโรคเกาต์เด้อจ้ะ กินแล้วปวดแข้งปวดขาก็อย่ากินเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งให้กำลังใจกันเนาะค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มหนูค่ะ มาค่ะ แต่งข้าวกินกันเลยจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง อย่างแรกที่หนูจะให้เบิ่งค่ะ โครงไก่หมักผงกะหรี่ทอดค่ะพี่น้อง กำลังหอมๆ กรอบๆ ค่ะ กำลังแซ่บเนาะค่ะ กรอบนี่คือกรอบด้วยแป้งโกกิเนาะค่ะ แป้งทอดกรอบที่หนูหมักลงไปค่ะ ความหอมมาจากผงกะหรี่แซ่บๆ พี่น้อง ที่จริงมีแต่โครงไก่กับข้าวเหนียวก็เอาอยู่แล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ แซ่บๆ หอมๆ นี่ก็ได้ หนูสิอวยข้างให้เห็นดีๆ ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องเอ้ย หอม หนังเนิงนี่กรอบ มีรสชาติแซ่บ ส่วนอันนี้ค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มนะคะพี่น้อง ที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งสไตล์หนูเลยค่ะ หนูสิบ่ใส่ปลาใส่งาใส่หยังเนาะค่ะ ก็ซุปแบบธรรมชาติของหนูค่ะ สูตรนี้สไตล์นี้ค่ะ มีแต่หน่อไม้ส้มแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เฮาตัดความเปรี้ยวของหน่อไม้ด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ว่ามันส้มแฮงก็เอาไปต้มออกน้ำหนึ่งคือหนูค่ะ ต้มออกน้ำหนึ่งก็ยังมีความเปรี้ยวความส้มอยู่ได้ค่ะพี่น้อง หนูก็เลยตัดความเปรี้ยวด้วยน้ำตาลทรายค่ะพี่น้อง กำลังพอดีกินค่ะ หอมข้าวคั่ว หัวหอมหวนๆ ค่ะ ส่วนผักเนาะค่ะ ก็จะมียอดกระถินอ่อนนิดนึงค่ะ ใบผักหัวเสือค่ะพี่น้อง เอามาหยุมกับซุปหน่อไม้ส้ม ดอกแคสดค่ะ บักพริกโดดค่ะ มีแค่นี้อีหลีค่ะพี่น้อง ส่วนดอกแคสดนะคะ หนูจะเป็นคนชอบกินค่ะพี่น้อง กินกับซุปหน่อไม้ส้ม หรือกินกับป่นกับตำบักหุ่งก็แซ่บค่ะพี่น้อง อันนี้คือความชอบของหนู หนูสิบ่ค่อยชอบแบบลวกค่ะ เพราะว่ามันเละ แล้วก็กินจั่งซี้ก็แซ่บ ออกขมๆ เฟื่อนๆ นิดๆ เนาะค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮานะคะ ไทยแน่อีสานแน่ แล้วแต่สะดวกนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะ มาเป็นกำลังใจ มาเว้านัวหัวม่วน มาพูดคุยกันได้ค่ะ ทั้งแฟนเพจแล้วก็ยูทูบค่ะพี่น้อง มีเบิดทุกช่องทางเนาะค่ะพี่น้อง ติชมกันได้ค่ะ หม่องใดดีบ่ดีก็บอกได้เด้อค่ะพี่น้อง บ่ต้องเกรงใจค่ะ เว้าผิดเว้าถูก เว้าเร็วเว้าช้า หรือเว้าจั่งใดก็บอกกล่าวกันได้ค่ะ เป็นกันเองเนาะค่ะ เป็นหมู่เป็นพวก เป็นพี่เป็นน้องกันค่ะ เข้ามาเว้ามาคุยมาเล่นมาหัวมากินข้าวร่วมพานนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ มาจ้า เฮ็ดนี่พามากินซุปหน่อไม้ส้มกับโครงไก่หมักผงกะหรี่ทอดค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้า